รู้จักไหมส้างวม ส้างวม คนส่วนน้อยที่จะรู้จักนะจ๊ะ วันนี้ก็จะพามาทำส้างวมกัน ส้างวมเป็นอาหารพื้นบ้านของคนภาคเหนือนี่แหละ งวมเป็นผักที่มีชื่อหลายชื่อนะ แต่ว่าคนภาคกลางเขาจะเรียกว่าหนามโค้ง เพราะลำต้นจะมีหนามงอๆ บางๆ อยู่ทั่วต้น ส่วนคนเหนือเรียกว่างวมเจ้า
มาหั่นบางๆ เท่าที่จะบางได้
พอหั่นบางๆ เท่าที่จะบางได้แล้วนั้น ก็นำมาแช่น้ำไว้ นำพริกแห้งกับกระเทียมมาคั่วให้เกรียม หลังจากนั้นก็นำมาโขลกรวมกัน อย่าลืมใส่ข่าด้วยนะ วัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือปลาแห้งนั่นเอง และเราก็ทำการโขลกโขลกเขลกให้ละเอียดยิบเลยนะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำปลาร้าไปต้ม จะน้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้ แล้วเราก็แตวน้ำลงไปหรือว่าเติมน้ำลงไปนั่นเอง เทน้ำที่เราแช่งวมไว้ออกให้เกลี้ยง แล้วก็เติมผงนัวลงไปตามใจชอบ ถ้าหากว่าชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะจ๊ะ
อันนี้บางคนเขาก็ไม่ใส่น้ำตาลนะ แต่เราชอบ
และเราก็นำเครื่องที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปพร้อมกับคลุกเคล้าได้เลย เติมน้ำปลาร้าที่เราได้ต้มและปรุงไว้แล้ว ใส่ลงไป ทำการคลุกเคล้าก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ลองไปทำทานกันนะครับ